สวัสดีค่ะ Rungfa พาเที่ยวมาอีกแล้ว ปิ้งปิ้งปิ้งอ่า วันนี้นะ เดี๋ยวจะไปสอนเกี่ยวกับวิธีการทำ intro เนาะของช่องเรานะ ว่าจะทำกันอย่างไรนะ ดีแค่ไหน และก็สามารถใช้ได้กับทุกคลิปVDOของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าขั้นตอนการทำ intro ทำอย่างไร มัดสายฟ้า เปิดโปรแกรม KineMaster เข้ามานะคะ จากนั้นก็กดสร้างใหม่คลิกไปที่ สิบหกต่อเก้า นะคะ จากนั้นก็ให้เลือกไปที่หกรูปภาพนะคะ คลิกสีเขียวขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ลากพื้นสีเขียวนะคะ ให้มันยาวๆสัก ห้าหก วินาทีเนาะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนด้วยค่ะ จะได้ดู สว่างสว่างขึ้น จากนั้นจิ้มเข้าไปที่ layer นะคะ เลือก วาดเขียนนะคะ จะเป็นกรอบสีแดงนะคะ จากนั้นก็ คลิกให้เป็นสีดำแล้วก็ลากคลุมแล้วนะคะ ขยายให้มันใหญ่ๆนะคะ จะลดความทึบของแสงนะคะ ให้มัน ไม่ต้องเข้มมากนะคะ ประมาณสัก สี่สิบสามนี่ก็ได้ค่ะ จากนั้นกดไปที่ layer นะคะ ไปพิมพ์เนาะ พิมพ์ว่าชื่อช่องอะไร Rungfa พาเที่ยวอะไรเงี้ย ถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนฟอนต์ก็จิ้มไปที่ A เล็ก A ใหญ่นะคะ สามารถเปลี่ยนตัวหนังสือได้ แล้วก็เปลี่ยนสีได้นะคะ หรือว่าจะเลือกใส่ขอบลายก็ได้นะคะ เพื่อให้ตัวหนังสือดูเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลือกที่ตรงขอบ จากนั้นก็ลากความยาวให้เท่าๆกับพื้นหลังสีเขียวนะคะ ทั้งสองอันเลยค่ะ ถ้าเกิดเราต้องการคลิกชื่อช่องของเรานะคะ ให้เลื่อนเข้าเลื่อนออก เราก็สามารถคลิกเลื่อนได้นะคะ หรือว่าจางหายก็ได้ หรือว่าป๊อปขึ้นมาก็ได้นะคะ สามารถคลิก ลูกเล่นได้ค่ะ เลือกใส่ชื่อสโลแกนเราได้นะคะ ก็ไปที่ layer เหมือนเดิมเนาะ ไปที่ตัวอักษร พิมพ์คำว่าอะไรนะ อย่างเช่นชื่อช่องของเราก็จะเป็น Rungfa พาเที่ยวใช่ไหม สโลแกนก็เที่ยวไหนกันดีเอ่ย จากนั้นก็ให้ทำการเปลี่ยนฟอนต์เนาะตัวหนังสือเปลี่ยนสีตัวหนังสือจะได้ไม่เหมือนกันจะได้ดูแบบ น่ารักน่ารัก เสร็จแล้วก็ทำการขยายตัวหนังสือแล้วก็จัดให้อยู่ระหว่างตรงกลางนะคะเพราะว่าเราจะต้องใส่ขอบลายด้วยค่ะ จากนั้นเราจะเลื่อนตัวหนังสือที่ว่าเที่ยวไหนกันดีเอ่ยเนี่ยให้มาอยู่ระหว่างกลางนิดนึงเนาะเพื่อที่จะเวลาที่ลูกเล่นจะได้แบบดูแบบซับซ้อนมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็ลองกดเล่นดูนะคะ จากนั้นก็กดไปที่ layer เลือก เส้นขอบลายนะคะเราก็จะใส่ขอบแล้วค่ะ ก็กดไปที่กรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ อันที่สี่เนาะ จากนั้นก็เลือกขอบว่าจะเอาเส้นใหญ่เส้นเล็กอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องการขอบสีขาวสีดำอะไรก็สามารถจิ้มได้นะคะ จากนั้นก็ให้เราลากขอบได้เลยค่ะ โอ้โหเป็นไงขอบใหญ่ไปไหม ถ้าเกิดใหญ่ไปแล้วก็สามารถจิ้มเลือกได้นะว่าจะเอาตรงไหนเนี่ยก็จะเลื่อนลงมาได้ เดี๋ยวเราจะเลือกขอบลายใหม่นะก็ไปที่ layer แล้วก็ เส้นลายเนาะจากนั้นก็มันจะมีจุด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 เยอะแยะมากมายนะให้เราเลือกจุดเล็กๆนะเพื่อที่จะเลือกเส้นขอบลายมาใหม่ อ่าได้แล้วเนาะก็จะเส้นขอบขอบประมาณนี้แหละก็จัดให้มันตรงตำแหน่งเนาะ เลือกใส่การเคลื่อนไหวของตัวขอบนะเราก็จะใส่ที่ ว่าตามลายเส้นเนาะของขอบตัวขาเข้านะ พอขาออกก็จะเป็น เลื่อนไปทางขวานะคะ พอจัดได้ก็ลองกดโหลดเล่นดูนะคะ พอเราจัดได้ไฟล์เรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่เสียงเพลงเพื่อให้ดูน่าฟังนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดเลือกเพลงได้แล้วก็ให้คลิกเครื่องหมายบวกได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการตัดออกไปทางขวาของไฟล์VDOนะคะ แล้วก็ลดเสียงเพลงลงมาหน่อยค่ะ จากนั้นก็ให้ทำการเปิดเล่นดูนะคะ โอเคเสร็จแล้ว ถ้าเกิดคิดว่าใช้ได้แล้วก็สามารถคลิกดาวน์โหลดออกไปได้เลยเนาะ สามารถใช้ได้กับทุกคลิปVDOเลยนะคะ ถ้าเกิดดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถแชร์ไปที่ YouTube ก็ได้หรือว่า Facebook ก็ได้นะคะ แวบ เป็นอย่างไรทำได้ไหมทำง่ายไหม ทำไม่ยากเนาะถ้าเกิดทำใครที่ยังทำไม่ได้จะกลับไปดูใหม่เนาะเพราะว่าไม่ได้ยากอะไรมากมายเนาะการที่เราจะเป็นนักยูทูบเบอร์นะจะต้องมีใจรักนะถ้าเกิดใครไม่มีใจรัก ก็จะทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าการเป็นนักยูทูบเบอร์มีขั้นตอนอะไรบ้างและต้องทำอย่างไรเนาะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามคลิปช่อง Rungfa พาเที่ยวในช่อง YouTube นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกี่ยวกับคลิปVDOตัวใหม่ๆของฟ้าพาเที่ยวนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายมัดสายฟ้า